สวัสดีครับร้านกรนะครับ ผมออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่หมู่บ้าน JSP นะครับ มาหน้าฟิวเจอร์นะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าคลองนะครับ แล้วก็ตรงไปยูเทิร์นแรกนะครับ มองขวามือนะครับ จะเป็นป้ายหมู่บ้านใหญ่ๆนะครับ หมู่บ้านจะตรงกับยูเทิร์นแรกเลยนะครับ ระหว่างฟิวเจอร์นะครับ หมู่บ้าน JSP นะครับ สำหรับลูกค้าที่ถามมานะครับ ใน YouTube แล้วผมไม่ตอบนะ ลูกค้าทักแชทมาได้เลยนะครับ ผมมีนะครับ เพจ Facebook Shopee Lazada ไอ จี YouTube My Line Shop เจ็ดช่องทางนะครับ ผมใช้ชื่อเดียวกันนะครับ ใช้ kron Converse Vans นะครับ ผมไม่ใช้ชื่ออื่นนะครับจำไว้เลย K R O N Converse Vans นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ผมย้ำเสมอนะครับ ลูกค้าซื้อของออนไลน์ตอนนี้อย่าถามแท้ปลอมนะครับ ไม่มีใครบอกตัวเองขายของปลอมนะครับ ให้ถามมีหน้าร้านไหม มีเบอร์โทรไหมนะครับ แล้วร้านค้าที่ทำ YouTube แบบนี้นะครับ ขายของปลอมไม่ได้นะครับ เพราะโดนจับนะครับ คือมันเห็นหน้านะครับ ผมเปิดมาจะสามสิบปีแล้วนะครับสำหรับ Converse นะครับ อ่ะ มาญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมรับ pre-order ญี่ปุ่นนะครับ เจ็ดวันถึง สามสิบวัน ราคาไม่เท่ากันนะครับ ค่าส่งนะครับ ก็เจ็ดวันก็ขึ้นเครื่องมาเลยนะครับ สามสิบวันก็ ก็ ก็นั่งเรือมานะครับ นานนิดนึงจากญี่ปุ่นนะครับ ผมย้ำนะครับ ผมไม่ขายของปลอมนะครับ ผมมีหน้าร้านนะครับ มีหน้าร้านไม่ใช่ว่าจะขายของปลอมได้ด้วยนะครับ อ่ะ ก็ใครที่สนใจนะครับ ใน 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 ในโพสต์ผมในแชทหรือใน ใน Shopee นะครับ ผมจะมีรูปใช่ไหม แล้วราคาอยู่ในรูปใช่ไหมครับ ลูกค้าทักมาถามได้นะครับ เพราะว่าผมเอาราคาตั้งที่นู่นน่ะ ตั้งไว้ก่อนนะครับ แต่ละเดือนอาจจะลดราคาลงมาก็ผมก็จะลดตามนะครับ แต่ราคานั้นน่ะ คือราคาที่เป็นป้ายอยู่แล้วนะครับ ของญี่ปุ่น บาง บาง บางทีอาจจะลดลงมาอีกพันหนึ่งเลยอะไรแบบนี้ประมาณ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ แจ็ค อ่า สินค้าที่ได้จาก ได้จากช็อปนะครับ กล่องรองเท้านะครับ กล่องรองเท้าแบบ อันนี้คือของญี่ปุ่นเลยนะครับ ญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีชื่อรุ่นนะครับ สีนะครับ รหัสสินค้านะครับ แล้วก็ไซส์นะครับ อ่า เปิดมานะครับ อันนี้กล่องญี่ปุ่นนะครับ กล่องญี่ปุ่นนี่จะเงาเงาหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เปิดมานะครับ พอดีของผมเพิ่งได้เหมือนกัน ผมก็เพิ่งเห็นนะครับ ก็มาให้ลูกค้าดูนะครับ อ่า ญี่ปุ่นก็ประมาณประมาณนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ แล้วก็กระดาษ อันนี้ อันนี้ไม่ทราบคืออะไรนะครับ ไม่มีใบเซอร์นะครับ ลูกค้า มันไม่เคยมีใบเซอร์อยู่แล้วนะครับ ลูกค้า แล้วก็รองเท้านะครับ แล้วก็กระดาษห่อนะครับ กระดาษห่อญี่ปุ่นเนี่ย มันจะเป็น มันจะตี Converse เลยนะครับ ยังยาวเลยนะครับ เป็น Converse เลยนะครับ เป็น เป็นตัวอักษร Converse นะครับ ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยว ผมว่ากล่องเก็บก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันติด ไว้นี่ก็ได้ แล้วก็ป้ายนะครับ ป้ายตัวนี้นะครับ ป้ายตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น จะเป็น เดี๋ยวกันนะ โทษทีลูกค้า พอดีทำที่บ้าน ทำที่ร้านไม่ค่อยว่างลูกค้า ทำที่ ทำที่ร้านแล้วเดี๋ยวบางทีลูกค้าเข้าอะไรเงี้ยนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตระกูล Red Color นะครับ Red Color คืออะไรนะครับ Red Color คือ ข้อ ลูกค้าใส่ Converse ลูกค้าต้องสังเกตนะครับ Red Color คือข้อเนี่ยจะสูง จะสูงนะครับ จะสูง ถ้าเป็นคนไทยก็พูดภาษาไทยๆก็คือติดตะตุ่มประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเว้า เว้าลงมาอย่างนี้เลยนะครับ คือรุ่นธรรมดาของ ของ ของญี่ปุ่นก็มีนะครับ มันจะเว้าลงมาเหมือน เหมือนบ้านเรานะครับ มันจะไม่ มันจะไม่ติดตะตุ่มนะครับ อ่า ผม ผมพูดแบบนี้ก่อนนะครับ แจ็คญี่ปุ่น จากช็อปญี่ปุ่นนะครับ Made in Made in Japan นะครับ มีสามรุ่นนะครับ อ่า อ่า ประมาณสามรุ่นนะครับ All Star นะครับ ราคา ห้าพัน บวกบวกนะครับ All Star นะครับ ใครซื้อพันกว่าบาทของปลอมนะครับ แล้วก็แจ็คนะครับ แจ็ค Made in Japan มีรุ่นเดียวนะครับ คือ Timeline ครับ Timeline ราคา ห้าพัน ถึง หกพัน ถึง เจ็ดพัน นะครับ แล้วแต่ rate นะครับ บาง บางที่นะครับ มีรุ่นเดียวนะลูกค้า ใครที่ใส่แจ็ค Made in Japan แล้วไม่ใช่ Timeline ที่ผมลงรูปไปให้ นั่นคือลูกค้าใส่ของปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ แล้วก็วัน วันสตาร์นะครับ Made in Japan นะครับ ตกอยู่เกือบ สองหมื่น บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น บาทนะครับ มีแค่สามรุ่นนะครับ มีแค่สามรุ่น ง่ายๆเลย Made in Japan ใครซื้อต่ำกว่า สามพัน คือแน่นอนนะครับ สองพัน พัน ปลอมแน่นอนนะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นชื่อรุ่นเลยนะครับ Red Color นะครับ บรรทัดแรกนะครับ Converse Jack Purcell Red Color นะครับ ก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ มีสีครีม อ่ะ สีครีมผมมีอยู่แล้ว มีสีครีม สีม่วง สีม่วง เดี๋ยวลูกค้ากำลังรอแป๊บหนึ่ง ลูกค้า ลูกค้าสั่ง สั่งเจ็ดวันกำลังมานะครับ อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เชือกที่ได้จากญี่ปุ่นก็จะเป็นเชือกถักหน่อยนะครับ เชือกถักนะครับ เชือกถักเลย จะไม่เหมือนบ้านเรา บ้านเรามันจะฟูๆใช่ไหม อันนี้คล้ายๆแบบเชือกเจ็ดศูนย์นะครับ คล้ายๆเชือกเจ็ดศูนย์ ยิ้มก็ลึกนะครับ ยิ้มลึกอยู่แล้วนะครับ ยิ้มลึกนะครับ ยิ้มลึก ญี่ปุ่นเนี่ยคือจะเอาวัสดุที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็มาประกอบเป็นรองเท้านะครับ พื้นนะครับ พื้นสีฟ้านะครับ อ่าสำหรับบ้านเรานะ บ้านเราที่ผมพูดไว้ว่าพื้นสีฟ้าของปลอมนะครับ คือบ้านเรา ผมพูดแบบนี้ก่อน อเมริกาเนี่ยสั่งยกเลิกพื้นสีฟ้าไปแล้ว ใครที่ซื้อพื้นสีฟ้าแล้วแบบมีเจ็ดแปดสีเก้าร้อยนั่นคือของปลอมนะครับ คือใส่เดินก็มองออกนะครับ พื้นสีฟ้าจะมีแค่ญี่ปุ่นที่เดียวนะครับ เพราะว่า ตอนนี้บนโลกนะครับ ญี่ปุ่นประเทศเดียวที่สามารถออกแบบเอง และผลิตเองได้เหมือนประเทศไทยประมาณเมื่อก่อนนี้นะครับ แต่ตอนนี้ทั่วโลกไม่มีแล้วมีแต่ญี่ปุ่นอย่างเดียวนะครับ ญี่ปุ่นก็จะเป็นพื้นสีฟ้าอย่างเดียวนะครับ ไม่มีพื้นสีขาวประมาณนี้อ่ะ ก็พื้นประมาณนี้นะครับ จะเป็นลายแบบนี้นะครับ ถ้าบ้านเราอ่ะสมัยก่อนพื้นสีฟ้า พองอปุ๊บมันจะเป็นเส้นเหมือนมาม่านี่ตรงเนี้ยเต็มเลยใช่ไหมแต่ญี่ปุ่นไม่มี เห็นไหมญี่ปุ่นไม่มีนะครับ ไม่มีเส้นนะครับ เพราะว่าวัสดุเขาดีนะครับ เนี่ยมันจะนิ่มๆนะครับ ใครที่แบบว่าแข็งๆเหมือนเหมือนยางหมดอายุอ่ะนั่นคือนั่นคือของปลอมนะครับ แล้วแบบว่าเป็นเส้นมาม่าโชว์ขึ้นมาอย่างนี้เลยอ่ะ คือปลอมนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตัว อาร์ อยู่ตรงนี้นะครับ ทุกอย่างบนโลกเนี่ยตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ มีญี่ปุ่นอย่างเดียวที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าเขาจะยึด ยึด ยึดความเป็นญี่ปุ่นอยู่นะครับ อ่า ตาไก่ก็จะเป็นตาไก่สีเงาๆนะครับ เงาๆนะครับ ขอบผ้าเหมือนเดิมนะครับ ขอบผ้าอยู่นะครับ คือญี่ปุ่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรองเท้าอะไรที่เกี่ยวกับ Converse คือขอบผ้าหมดนะครับ ไม่มีขอบยางเหมือนบ้านเรานะครับ ยังเป็นขอบผ้าอยู่นะครับ ป้ายก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ป้ายเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมันเหมือนงานไทยสมัยก่อนเหมือน ยู เอส อะไรพวกนี้คืออย่างที่ผมบอกอ่ะญี่ปุ่นจะจะเอา จะจะจะยึดเอกลักษณ์ของของ Converse สมัยก่อนอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ soft นะครับ soft เหมือนทออสตาถอดไม่ได้นะครับ ลูกค้าสังเกตนะครับ ยังเป็นโลโก้เก่าอยู่ ถ้าเป็นโลโก้ใหม่อ่ะ มันจะเป็น อ่า soft เออ อ่า ตัวอักษรอ่ะ มันจะเป็นวงกลม กลมๆกลมๆนะครับ กลมๆวงกลม อ่านี่ อันนี้ อันนี้เจ็ดศูนย์เห็นไหมดูตัว C นะครับ ญี่ปุ่นยังใช้ตัวเดิมอยู่เห็นไหม ก็คือญี่ปุ่นเนี่ยยังเอกยังยังยังรักษาเอกลักษณ์ดั้งเดิมของ Converse ไว้นะครับ <coughs> ประเทศนะครับอินโดอยู่แล้วนะครับ แจ็คส่วนมากจะเป็นอินโดนะครับ ก็ประมาณนี้ลูกค้า ใครอยากดูตัวจริงก็ก็แวะมาที่ร้านได้นะครับ ใครอยากดูตัวจริงก็แวะมาที่ร้านได้อ่า เดี๋ยวก่อนนะโทษทีลูกค้า ผมสั่งมาเนี่ยตอนเนี้ยเดือนนี้นะ เฉพาะเฉพาะสีเนี้ยเฉพาะสีเนี้ย เกือบสิบคู่ลูกค้าที่ลูกค้าสั่งกันมานะครับ ราคานะลูกค้าราคาที่ผมบอกไปนะ ผมตั้งไว้อ่ะ เป็นเป็นราคาตั้งของที่นู่นนะครับก็ ห้าพันเก้าหรือหกอ่าประมาณห้าพันเก้า สี่พันเก้า ห้าพันเก้านะครับประมาณนี้นะครับราคาอย่างที่ผมบอกมามันจะบวกลบได้นะครับแล้วแต่ช่วงลูกค้าทักมาถามได้เลยนะครับว่าถามแอดมินได้เลยช่วงนี้ราคาที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับแต่ละเดือนจะราคาไม่เท่ากันบางทีที่นู่นมีลดราคาผมก็จะบอกให้นะครับ ก็ ไม่ได้เอากำไรไม่ได้เอากำไรมากมายนะครับเพราะว่ามันเป็น pre-order นะครับถ้าผมสั่งมาแล้ว มีของไว้อย่างเงี้ยผมก็จะกำไรนิดนึงนะครับอัตราเสี่ยงนะครับ ญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นตัวนี้เท่าที่ผมดูนะ ผลิตตลอดนะครับหมายความว่า อาจจะหมดแล้วก็อีกเดือนสองเดือนอาจจะมีอะไรประมาณนี้นะครับ มีทั้งหมดที่ผมดูนะมีสีขาวขาวคือ off-white นะครับสีแดงสีม่วงสีเขียวนะครับ เท่าที่ผมดูมานะ ตัวนี้ ตัวนี้ อยู่มีของเลยนะครับเพราะว่าผมซื้อมา <laughs> ผมซื้อมาโชว์นะครับผมซื้อมาโชว์ดูนะครับใครจะเอาให้เลยนะครับ ใครจะเอาบอกเลยนะครับเบอร์นะครับยี่สิบหกเซน เจ็ดจุดห้า คือ เรื่องเบอร์เนี่ยลูกค้าผมแนะนำไม่ต้องไปดูเบอร์มันไอ้พวกสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ยเพราะว่า Converse มันมีสามเบอร์สามไซส์อะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างอย่างอย่างญี่ปุ่นเนี่ยคือลูกค้าบอกเลยยี่สิบหกเซนนะครับญี่ปุ่นก็จะเป็นยี่สิบหก เจ พี เอ็น เจ พี เอ็น คือคือเหมือนงานไทยสมัยก่อนคือ ซี เอ็ม ท่านเองนะครับ ก็จะเท่ากับ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบหกเซน บางทีผมก็จำไม่ได้ลูกค้า ยี่สิบหกเซนแจ็คบ้านเรายี่สิบหกเซนคือ คือเบอร์สี่เบอร์สี่สิบเอ็ดเบอร์แปด นะครับแต่ญี่ปุ่นเป็น เจ็ดจุดห้า นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับมีของเลยที่ร้านเลยส่งพร้อมส่งเลยนะครับยี่สิบหกเซนสี่สิบเอ็ดนะครับ ว่างว่างผมซื้อมาโชว์คือเอาง่ายๆคือผมซื้อมาทำ YouTube ให้ลูกค้านะครับ แล้วพอดีว่าเออมีลูกค้าสั่งเพิ่มอะไรเงี้ย ก็เยอะอยู่นะเยอะอยู่ สีม่วงเนี่ยสีม่วงสามคู่สีแดงเนี่ยเยอะนะครับเฉพาะเดือนนี้นะก็เดี๋ยวของมาเนี่ย ลูกค้า เจ็ดวันก็มาแล้วอาทิตย์หนึ่งนะครับแต่ก็จะบวกค่าส่งเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับประมาณนี้นะครับ ไม่นานไม่นานแป๊บเดียวอึดใจเดียวก็หมด มาแล้ว อ่ะก็ฝากด้วยนะลูกค้า แจ็คนะครับ green color นะครับ ตัวนี้สีแดงนะครับ red สีแดงนะครับ มาจากช็อปญี่ปุ่นเลยนะครับ ราคาผมตั้งไว้นะมาตรฐานนะก็ ผมจำไม่ได้แล้วอะแป๊บหนึ่งลูกค้า ราคาอย่างที่ผมบอกไม่แน่นอนนะ ไม่มีบวกเพิ่มหมายความว่าจะไม่จะไม่ขึ้นไปกว่านั้น มีแต่ลดลงมานะครับ อ่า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 อ่ะเจอแล้วลูกค้า ราคาผมตั้งไว้ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ห้าพันห้าร้อย สีแดงนะครับ ห้าพันเก้าร้อย สีม่วงนะครับ ก็คือ จะไม่บวกไปเพิ่มกว่านั้นนะครับ นี่คือราคาแพงสุดแล้ว ห้าพันห้าร้อย นะครับอ่ะก็ฝากด้วยนะครับร้านก่อนนะ มีอะไรดีๆใหม่ๆผมจะเอาลงไว้ให้เรื่อยๆลูกค้าอยากได้ตัวไหนสนใจตัวไหนก็ลองทักแชทมาเดี๋ยวผมหาให้ได้ผมจะหาให้นะครับก็ร้านก่อนนะครับสวัสดีครับ